เหมือนเหงาอ่ะ
เหมือนเหงา
เออไม่เหงาอ่ะ ไม่เหงาหรอกโถ่เอ้ย
ไม่เราหวานกันมามากพอแล้วไง
เออ
อืม
ใครหวานผมไม่หวานผมเป็นสายเปรี้ยว
เราก็อยากจะแบบ
หายเปรี้ยวเหรอ
อ่าหมายถึง
กลิ่นตัว
โอ้โห
อ่ะ
เออ มาแล้วของหวาน
มาเลยหรือเปล่าเนี่ย พี่เขาอะไรเอ
มาแนวมาแนวอุ้ย
อ
คืออะไรครับ
ว้าวว้าวว้าว
โอ้โห
กินข้าวก็ต้องกินหวาน
เท่าแก่น้อยกับของหวาน
อย่าบอกนะว่าสาหร่าย TaoKaeNoi
ผมบอกเลยว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ผมมากๆมันคืออะไรอ่ะ
บิ๊กโร ไม่ใช่บิ๊กโรดิสไลโล
มันคือ
ผมลองก่อนเลยนะ
เออเออ
ไม่
ขนมถั่ว
ลองก่อนเลยลองก่อนเลย
ขนมถั่วแปบมะพร้าวน้ำหอม
เฮ้ย
ถั่วแปบเหรอ
ถั่วแปบมะพร้าว
ชอบชอบกินมาก
ไม่น้ำหอมน้ำหอมไม่ได้
มะพร้าว
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม
น้ำหอม
yes
ถั่วแปบน้ำพร้าวมะหอม
um อ่าที่อ่าอเมริกาเขาเรียกว่ามะพร้าวน้ำหอม
อ่า มะ น้ำหอม
you know you know
อเมริกาหรือร้อยเอ็ด
you you know you know มะพร้าวน้ำหอมไหม
น้ำหอมบอก
โอเค
Oh, I never heard that.
โอ้ จากแล้ว
I never heard that before.
I think you อ่าก็กิน
มะพร้าวเลยนะ
แล้วพอน้ำหอม
น้ำหอม
น้ำหอม
น้ำหอมอะไร
น้ำหอม
เออ
น้ำหอมน้ำหอม
น้ำหอม
Did
เออ
น้ำหอมมือต้องมาด้วยน้ำหอม
น้ำคือเวลาพูดใช่ไหมเวลา
น้ำหอม Did Did you mean Did you mean a a perfume?
เออน้ำหอม
เออ
น้ำ
น้ำหอม perfume
น้ำน้ำหอม
yes
per perfume
ใช่ perfume มา
when you say มะพร้าวน้ำหอม you you can uh
น้ำหอม อ่า
use um hand น้ำหอมน้ำหอมอ่า
มา coconut coconut perfume
เอ่อเขาเขา
มะพร้าวน้ำหอม
ไม่ no no น้ำหอม
น้ำ
น้ำหอม
อ่า
น้ำหอม
น้ำหอม
yes
น้ำหวม
อ่า
น้ำน้ำน้ำหอมถูกน้ำ
อ้าว
นี่
น้ำหอม
น้ำหวม
yes
น้ำหอม
like like a singer
Uh, like a singer.
Hey oh this
อ่าอ่าอ่า
อ่าน้ำหอม
น้ำน้ำหอม
<laughs> okay
อ๋อ I see I see.
ผมว่า วันนี้
you you understand you understand
มันเหมือน มันเหมือนกันจริงๆหรอกครับ
you understand uh, yeah
เออ โอ้
mm.
เหมือนกันไหม
Okay I
เฮ้ยคุณเขามีฟองๆอะไรด้วยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
I yeah, no, oh
อะไรนะครับ ฟองกะทิ
this is uh uh
แล้วมีสาหร่ายเท่าแก่น้อย
oh my god wow
โอ้
perfect show
พร้อมแล
อืม
พร้อมครับพร้อมครับ
้ว
โอ้
โอ้ สวยสดงดงาม
ว้าวน้ำหอม
น้ำหอม
โอ้โห
โอ้ลำมาเลย
เหมือนลำอวยพรนะพี่
เหรอ
แบบใช่เป็นลำอวยพร
เออใช่ไหม
คือศาสตร์การรำนี่เป็นศาสตร์ที่ต้องใจเย็นมากนะพี่
คุณจะพูดอย่างนั้น
ได้
การควบคุมต่างๆนานา
เนาะ ก็ต้องฟอร์ตัวแล้วก็ค่อยดิกตัว ล็อกล็อกล็อก
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
เป็นศิลปะที่แบบโอ้โหมืออ่อนมากเป็นศิลปะที่แบบน่ารักษาไว้อย่างแรงเลย
คือมันแบบไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำสิ่งนี้แล้วมันสวย
ใช่
มันดูเหมือนง่ายนะมันดูแบบง่าย
มันเหมือนง่ายมันไม่ง่ายอ่ะ
บางคนเขาเรียนกันตั้งแต่เด็ก
รำได้ปะ
ยากมากมาก
ตอนเด็กผมเคยเรียนด้วย
ผมก็เคย
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญจากการรำคือเรื่องของแบบ
ดูให้ผมรำไง
ยังไง
มันฝึกจิตใจดีมากเลย
คุณทำให้ดูนะ
อ่ามันสมาธิฝึกจิตใจฝึก
ดูนิ้วผมดิดูความงอของนิ้ว
คุณไม่
เหมือนนั่ง
ผมดิ
อย่างเงี้ย
สมาธิเนาะ
คือศาสตร์การรำมันมันมัน
ใช่ไหมมันใช้ความอดทน
เอาคุณมาปะ
ช้าเนอะวะมันมันแบบมันไม่ได้แบบ
อืม
จีบเดี๋ยวจีบ
มันอะไรที่เร็วแต่ว่ามันต้องแบบ
จีบ
แต่เก็บบีดอยู่นะ
หมายถึงจีบผมนี่
ดูดิ
จีบคุณ
เต้นเก็บบีดอยู่นะ
มึงจะตรงนี้เลยใช่ไหมมึงจะตรงนี้จริงๆใช่ไหม
ไม่นี่แหละให้รำรำเก็บ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา จีบอย่างงี้
ดึกดึก
เนี่ย เนี่ย
เคยดูแบบพวกสารคดีที่เขาบอกว่านางรำที่มนต์ดำมือกันตั้งแต่เด็ก
คุณทำอะไรของคุณวะเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ไหม
คุณต้อง
ร้องจากร้องอะไร
ทำไมเราทำไม่ได้วะ
นิ้วผมแข็งไงคุณดูดิมันตรงเด่เลยอะ
ทำไมคุณทำไม่ได้วะผมงง นี่อ่านี่ไงเหมือนแบบ
ก็ถือว่าเป็นการอวยพรให้กับผู้ชมทางบ้านด้วยเนาะ
อ่า
ผู้ชม
นิ้วผมแข็งปังเลย
ทางทีมอแล้วก็ผู้ชมทาง Facebook Fanpage
อืม
อือหือ
TaoKaeNoi ครับ
ยิ่งยิ่งแฟนๆชาวจีนที่อยู่ทีมอร์เนี่ยก็จะได้เห็นศิลปะวัฒนธรรมของไทย
ใช่ใช่ เผื่อแบบอยากมาเที่ยวไทยคิดถึงประเทศไทยแล้วก็ พูดไปเผื่อว่า
ผมก็เหมือนอยู่นะ
เอาไปแล้วเหรอฮะ เย้
โอ้โห
โอ
สุดยอด้
ย
สุดยอดโอ้
โอ้
โหขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณนะครับ
อืม
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ครับ
โอ้
ครับ
ขอบคุณครับ
อาคอปเตอร์พี่ให้
เฮ้ยบ้าบอ
อ้าวแล้วลำ
เอา
สุดยอด
เออสวย
มี character
ไปแล้วเหรอฮะ
โอ้โหเขินเลยมีดอกไม้มาให้ด้วย
บ๊ายบาย
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยว
ต้องบอกว่าโชว์
โอ้ขอบคุณมากครับ
คือโชว์นี้
นี่พี่เขาจะลำออกไปจริงๆใช่ไหมเนี่ย
<laughs> เขาเขาลำไปถึง
นี่เดินไปหน้าโรงแรมจะไม่เลิกลำเลยนั่นน่ะ
คุณ โชว์นี้เป็นไง
อ่า
ฮะ
โชว์นี้เป็นไงบ้างคุณว่า
ก็เหมือนมันเป็นการมันเป็นการรำอวยพรเนาะเป็นการแบบรำอวยพรใช่ครับผม
ใช่ไหมลำอวยพรใช่ไหม โอ้เมื่อกี้ผมไม่รู้เขาปิดเสียงเราหรือเปล่านะแต่เรานั่งคุยไปเรื่อยๆเกี่ยวกับการรำไทยอะไร
การรำเราพูดถึงเรื่องการรำมันอยู่
ไม่ก็คือ ไม่ได้มีใครลำอย่างนี้ได้ทุกคนนะมันคือแบบ
ใช
ใช่
ทักษะพิเศษมาก
่
คือผมรู้สึกว่าไลฟ์วันนี้
ๆอ่ะคุณลองลำดูดิ
มันดีตรงไหนว่าคือแฟนๆชาวจีนที่ดูผ่านทีมอเนี่ย
อืม ครับ
ได้เห็น
ก็จะได้เห็นด้วยเผื่อว่าเออคิดถึงการมาที่
วัฒนธรรม
อ่า
ประเทศไทยมาเที่ยวที่ประเทศไทยเนาะเรารู้ว่าแฟนๆชาวจีนก็แบบว่า
อ่า เออ
ชอบมาที่ประเทศไทยอยู่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถือว่ามันก็เป็นประเพณีนี้ประเพณีหนึ่งที่แบบว่าหลายๆคนมาอยากดูเนาะ
ลำไทยเป็นอีกหนึ่งเป็นหนึ่งเอกเป็นหนึ่งอย่างที่ที่เป็นชื่อเสียงระดับโลกนะ
ใช่ คือหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ง่าย แต่ว่าจริงๆจะบอกว่า
ไม่ง่ายเลย
มันยากมากเลยนะในการที่จะทำให้แบบมันสวยอะหมายถึงว่าคนที่รำแล้วสวย คนที่เขาต้องฝึกมาอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่อง
อืม
อร่อยปะ
ของแบบว่า
อืม
ฝึกเรื่องด้านจิตใจด้วยทำให้แบบมันใจเย็นมันคามมันสงบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เขินเลยไหนๆก็แบบว่าโอ้โหทางแบบว่า
อืม
เขามีดอกไม้มาให้เราด้วยเนาะ เออเราก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับผม
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากๆจริงๆครับผมอย่างไรก็อวยพรปีใหม่แฟนๆหน่อยแล้วกัน ครับผม อ่ะ
ยืนขึ้น
อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาต
ผมอยากกลับมาที่ขนมว่าขนมอร่อยมาก
อ่ายืนยืนคู่กัน
มา
อ่า อ่าครับอ่าเดี๋ยวทางนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ครับก็เราสองคนนะครับผมได้สี่ต้องบอกว่าเราสี่คนเราสี่คนนะครับก็ขออวยพรปีใหม่ให้กับแฟนๆทุกคนนะครับผมขอให้แบบว่าทุกคนแบบว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมปีนี้น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วเนาะสำหรับ่ปีนี้แล้วก็ปีถัดไปนะครับผมดูแลสุขภาพรักษากันดีๆนะครับผมขอให้แบบว่าเออมีความสุขมีแบบอุดมสมบูรณ์แล้วกันครับผมในในทุกๆด้านทุกๆเรื่องเลยนะครับ
ใช ใครที่ทุกข์ใครที่ไม่สบายใจใครที่มีปัญหาในชีวิตเนี่ยก็ขอให้เป็นปีใหม่เนี่ยเป็นปีที่ดีแล้วก็ผ่านมันไปได้นะครับเอ่อขอให้ทุกคน แคล้วคลาดแคล้วคลาดแล้วกันครับ
ครับ
อ๋อใดๆก็แล้วแต่นะครับผมดอกไม้วันนี้เราขอมอบให้กับแฟนๆทุกคนเลยนะครับ
เย
ผมเดินเอาไปให้ได้ไหม
้
เดินทางไปให้ดิเดินเอาไปให้เลยนะกล้อง เออยื่น
มา ขอมอบดอกไม้ในสวนเอาไปเลย
อ่ะ โอเคครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็จบอ่าช่วงดินเนอร์แล้วนะครับผมให้ทุกคน คุณเดินตัดกล้อง
เดินตัดกล้องเลยคุณเดินตัดกล้องเลย
ให้ทุกคนไป รอชมที่ช่วงต่อไปครับผมเป็นยังไงบ้างครับฟินสนุกหรือว่าฮานิดๆยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาให้พวกเราได้เห็นนะครับแฮชแท็กติดแฮชแท็กมาเลยนะครับแล้วไลฟ์ต่อไปนะครับสามทุ่มเจอกันนะครับผม
ครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับกิจกรรม Happy Moment ของพวกเราทั้งสี่คนนะครับ
ครับผม
ไว้เจอกันตอนสามทุ่มตรงนะครับ
เย่
สามทุ่มนะครับผม
ครับผมรุ่น
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมลืมอันนี้
อ่า อ้าวขอมอบดอกไม้
ขอมอบให้กับ
อ่าคนอ่าทุกคนครับผม
ทุกคนนะครับ
เอ้ยแพรวพราวนะเรา
เออาจจะให้ผมอย่างเดียวอ่า
นี่นะครับ
อ่ะ
แพรวพราวสุด
ขอมอบให้กับทุกคนนะครับผมมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ปีนี้ก็ขอให้เป็นอีกปีที่ดีของทุกคนนะครับเพราะว่าปีนี้
แพรวพราว
ก็มีสถานการณ์แบบโควิดอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพดีๆนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเราทุกคนจะผ่านไปด้วยกันนะครับ
ใช่ เย่มอบให้หนึ่งสองสามเย่บ๊ายบาย
ไว้เจอกันสามทุ่มตรงนะ
สามทุ่ม
เดี๋ยวเจอกันสามทุ่มเดี๋ยวเรามานอนกัน
ไป
แต่อันนี้ขอกินต่ออีกหน่อยได้ไหมอร่อย
ใช่